เอ้ยเขามาแล้วหัวเปียกขนาดนั้นอ่ะขอร้อง
โอ้โห ตกน้ำมาหรอ
ตกน้ำหรอ ต้องให้ยายน้องเป่าผมให้หรือเปล่าหน้า
แล้วโทษนะใครเขาจะหัวเป๊ะเหมือนบ้านหนูนะดูบ้านทรงผมก็ดี
ขอโทษไม่
จริง
โชตา
บ้านนี้เขาผมเป๊ะกันขนาดนั้นอ่ะ อ๋อแต่งตาอีกแล้วเบอร์
โอ้โห ออฟโรดผ่านด่านแต่ก็ไม่นอนนะ
ไดมอนด์ไดมอนด์
ไดมอนด์เหรอแน่จริงก็ขึ้นมาดิ
เล่นต่อ
แน่จริงก็ขึ้นมาดี
แน่จริงก็ขึ้นมาดิ
เออแน่จริงไดมอนด์ก็ขึ้นมาดิ
มาชวนเล่น Among Us อะ
เออแน่จริงก็ขึ้นมาดิ
เออเขาทักมาหาเธอด้วยใช่ปะเขาเพิ่งทักมาหาฉันเอง
แน่จริงก็ขึ้นมาดี ใช่
เออเขา
เออ
เอาคุณทักหาทุกคนเลยเหรอ
เหงาไง หาคนหา
ต้า
แล้วเขา
คนให้ครบ
อู่เหรอ
เพิ่งไปเล่นเกมอะไรนะลาตีสักอย่างเนี่ย
ต้าอู่ร้องเพลงลาสวันแบบหนีลิขสิทธิ์ให้หน่อย
แบบอะไรนะ
รัดเพลงที่หนึ่งในใจของเธอแบบหนีลิขสิทธิ์
แบบหลบลิขสิทธิ์อ่ะ
แบบหลบลิขสิทธิ์
เพียงคนที่ตามเติมเสียงหัวใจ
แล้วเราใส่หูฟังทำไมเราถอดหูฟังไหมล่ะ เขาบอกว่าเสียงเธอเบา
ใช่เสียงพี่แฟรงค์เรา
อ้าว นี่แหละ
ไดมอนด์ขำอะไรวันนี้ไดมอนด์ก็ทักมาว่าพี่อู๋มองอัดไหมพี่อู๋บอกว่าพี่อู๋กินข้าวอยู่ ท่ามกลางอมองหมอก
เขา ก๊อปวางเชื่อนี่
เขาก๊อปวางเขาเขียนคำเดียวแล้วเขาก็ส่งต่อเหมือนอีเมล
อ๋อ เออ
ฉันดูหูอยู่
ไหนบอกจะเลิกเล่นไงฮัลโหล
นี่ไง
ไปนอนได้แล้ว
อ๋อแล้ววีนทำไมอ่ะ
ผ่านด่านแล้วอุตส่าห์ลงไลฟ์ไปพาผ่านด่านอุ๊ยขออวดหน่อยว่านี่เก่งมากนี่พาผ่านด่านได้ ไม่ดูเน็ตอะ
อ๋อ มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก
ลนออกปากเลยแหละ
นอนตะแคงยัง
เธอไปเอา
นอนตะแคงยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย มันไหลออก
มันจะไหลโอ้โห
เธออยู่ไหนเอาโทรศัพท์เธอมาสิเธออยากให้เธอทำคู่กับอันนั้น กันดั้มนี่ขอกันดั้ม challenge หนึ่ง ได้ไหม
อันไหน
ปังปังปังกะละมัง
มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอพอเสียงเรียงดังเนี่ยไม่ใช่เหรอปังปังปังกะละมังซักผ้าบังชาผ้าแช่กะละมัง
ไม่เหรอ
เก่ง
ส่งคลิป
เราฟิลเตอร์เนี่ย
เมื่อเช้ามาด้วยเดี๋ยวส่ง
เก่งไม่ใช่เหรอเก่งไม่ใช่เหรอเสียงปืนดัง ปังปังปังกะละมังซักผ้าฟังดิ
ฉันอยากเห็นเด็กละไอคอน35คนทำ challenge นี้
แต่ว่ามันมีแฟนคลับทำไว้ใน
ได้ไหม
TikTok ตลกมากเลยนะ
มีแล้วเหรอ
กันดะ
มีของ
ไดมอนด์ก็ขอขึ้นมาไดมอนด์ขอขึ้นมาเร็วถ้าขอขึ้นมากดให้
มีของไดมอนด์
จริงนะมันขอขึ้นมาดิเดี๋ยวครั้งหน้าเล่น
เดี๋ยว
Among Us ด้วย
เออ
เออ
เดี๋ยวยอมโหลด iOS 13 เลย
บอกว่า บอกว่าก็อ้อนก็อ้อนดิบอกกันบอกอ้อนดิเดี๋ยวเล่นด้วย
นี่โหลด
เออ เดี๋ยวคิดอีก
คิดดอก
ไม่
มีใครก่อน
ปังปังปังกะละมังซักผ้า
อ้าว
ชอบอ่ะ
อยากชีต้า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 ทำนะเดี๋ยวรอดูเลย
เจ็บหูอ่ะ
ปัง
มันเหมือน
ปัง <laughs> อยากเห็นเป็นต่ออีกคนหนึ่งที่ทำ challenge นี้ ใช่ไหม แต่ว่า
ก็ปิดไปดิ
เธอทุกคนเป็นป่ะเวลาเข้า TikTok แล้วจะแบบเจอร้านไอคอนตลอดเลย
ปิดพัดลม
ไม่แปลกเพราะว่า TikTok แม่ก็เป็นอย่างนั้นแล้ว
yes
เพราะว่ามัน mass
เดี๋ยวนะ ใครเขารัวมาขนาดนั้น
เพราะว่ามันปังปังปังกาละมั่ง
กะละมังซักผ้าปังปังปังไปแล้ว
กำลัง เอ้า
อ๋อมันนอนนับดาว
ไม่ใช่